แหน่ตะเกียบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ เสกกลุ่มรออีกแล้ว
ปลาแซ่บครับปลาแซ่บ
ย้ายไม้ไม้ก่อนพี่น้อง ลองย้ายไปเลย มองไม้ก่อน
ลองแถวนี้ ครับลองแถวนี้ครับ ลองแถวนี้ครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวลองมึงนี่ก่อน
ครับผม
อ่าจัดไป
เยี่ยมเฮียครับผม
เนี่ยอย่างนี้ตัวไอ้อย่างเขาเอิ้น
ต้นปลายางครับผม
ปลายาง แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ
ยังครับโอ้ปลานี่
อันนี้เหรอโอ้ปลานี้ก็กินอันนี้
บ่หู
ใจด้วยพี่น้องเอ้ย
ปลานี่ครับ ว่าที่ได้ปลาคอได้ปลานี่ครับเต็มปากเลยครับ
ปลานิ้นกินปลายางนะครับพี่น้องเอ้ยมึงเอา
ปลานี้ปลายางครับ เงืดไหล
เงียบเงียบมาตีปลาคอได้ปลานิ้น
ประมาณนี้แหละครับ ใส่ปลา เต็มคำ
ด้านฝ่ามือ
เอาพี่น้องขึ้นแล้วครับวันนี้
แล้วครับมาแล้วมาแล้ว ช่อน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 ครับช่อน
ไอ้พวก
รุ่นนี้เราว่าหันแต่ว่าว่าหันอ้วนกว่านี้ โอ้ ว่าสิได้
จับจับจับ
ว่างเลย บัดกันนะ โอ้ครับ จ้อยเหรอวะ
ใช่เดียวกันก็หมดก่อนเนาะหัวหัวมันอยากนั่นนะ
ราคา ที่บาทจะได้ที่ รับก่อนก็ดี อู้ปลาไม่ เกี่ยวอะ มาแล้วครับเริ่มแล้วครับ ทำเลยครับทำเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับจัดเบ็ดแล้วครับ
เริ่มครับ ทำนะครับ เออก็ต่อ โอ้ยเห็นเงี้ยกายปากให้ผมหัวเลย เจ้าจะพูดกับเรา เรา
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนุ่มเสกจัดไป
พี่น้องครับ รอซอครับตอนนี้
นุ่มเสกนุ่มเสก โอ้ โอ้โอ้ เอาพี่น้องเอา ขึ้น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 มาเห็นไหม
มาแล้วครับพี่น้องครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
เอาฮิปปั๊บปากตัก
เดี๋ยว
นะ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
จัดไปครับพี่น้องครับ
รุ่นนี้ครับ
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วพี่น้องเอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
้ย มาแล้วมาแล้ว ที่สองที่สอง
เยี่ยมสองครับ
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยว
ผมตะบัมครับ
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องครับผม
มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยจัดจัดจัด
จัดไป
แต้มที่สี่ครับแต้มที่สี่
ดีจีครับ
โอ้ คัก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 
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
สุดยอดสุดยอด
ลูกมันก็เอาพี่น้อง
ลูกเก่า ได้
สวยครับสวย
นี่ครับสรุปผลงาน
โอ้ย
ปลาคอสี่ตัว ปลาไก่ตัวหนึ่งปลานิ่นตัวหนึ่งครับ
ลูกเนี่ยครับมาหลายเดือนแล้ว
นะ
จะโตเมื่อ
ถึงหน้าพี่ ถึงยังไง
แต่ก็สามารถเนาะถ้าเดือนไหนว่าแหวเนาะว่าแหว
ฮะ อ๋อมันบ่
อีแค่สังฟ้องมาถึงเนาะ
เทเลยกับเทบอก
นี่ครับสรุปผลงานมานี่
รูปงามครับผม
ตีเยี่อปลอม
ข้อแข็งละเพื่อนนี่ข้อหักละ
ช่อนครับปลาคอครับ
มันเนียนครับมันเนียน
แม่นเนาะคนจริงไม่ได้อันนี้น้องไส้ละ ไส้ละงามกว่ามือ อ่าแถม
สี่ตัวปลาไก่ตัวหนึ่งครับ นี่ทีมงานครับ เสกรูปรอ
เด็กรอซอครับเชฟบองครับ
เซฟบองครับผมครับผมครับผม
นะครับนะครับ นี่ครับ เยี่ยมเลยครับสุดยอด
ยอดครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้กันเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องพู่กัน Channel ด้วยครับ เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องรับชมต่อไปนะครับ
ตามครับผมติดตามครับผม
ติดตามได้เด้อครับเด้อสวัสดีคร
สัดีครับ
บ ครับ
แจ๋ว เอาตัวเดียวไป ไปขอตัว